สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ อีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีคลองสิบนะคะ เซลล์นัทนะคะ วันนี้นัทจะพาทุกคนมา ดูโชว์รูมใหม่ของเราที่เส้นรังสิตนครนายกคลองสิบนะคะ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แบบแล้ว จะพร้อมใช้งานเปิดแบบเต็มระบบ เดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวดูกันที่ส่วนแรกก่อนเลยเนาะ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโชว์รูมค่ะ ก็จะเป็นโชว์รูมฝ่ายขายนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนหน้านี้เลยอ่ากว้างขวางมากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนต่อไปกันเลยดีกว่า อ่ะ ตรงนี้สวยมากเลย แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบดีนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องรับรองลูกค้าค่ะเราก็จะมี facility ต่างๆ ให้กับลูกค้าเพิ่มเติมด้วยนะจากโชว์รูมเก่า ซึ่งโชว์รูมเก่าเนี่ยอาจจะแบบมีไม่ได้มากหรือทันสมัย เท่ากับโชว์รูมใหม่นะคะ อันนี้เราก็ตกแต่งใหม่ built-in ใหม่หมดเลยนะคะ ค่อนข้างสวยงามเลย ส่วนด้านนู้นในช่องตรงนู้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชายนะคะ แต่ว่าขอยังไม่พาเดินเข้าไปนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการ built-in ตกแต่งอยู่นะคะ ลูกค้ายังไม่สะดวกพาเดินเข้าไปเนาะ โซนต่อไปก็เป็นไฮไลท์สำคัญของโชว์รูมเราเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะเป็นในส่วนของ ศูนย์บริการค่ะ ลูกค้าที่เอารถมาจอด ก็จะจอดอยู่ด้านนอกเนอะจะมี เอส เอ สุดหล่อของเรานะคะ ต้อนรับอยู่ที่ด้านหน้าเลย แล้วก็เข้ามาด้านในก็จะเป็นในส่วนของการแจ้งซ่อมนะคะ ลูกค้า แล้วก็เจ้าหน้าที่แคชเชียร์ก็จะทำงานอยู่ในเคาน์เตอร์ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ เอส เอ สุดหล่อของเราก็จะนั่งอยู่เรียงรายกันอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะชอบมากเลย จะเป็นแบบเคาน์เตอร์บาร์ <laughs> สำหรับลูกค้าเนี่ยมานั่งชาร์จแบตได้ แล้วก็ดูในส่วนของขั้นตอนการซ่อมว่าถึงไหนแล้วนะคะ สามารถมองเห็น เจ้าหน้าที่ช่างของเราเนี่ย ทุกขั้นตอนการทำงานเลย ก็จะเป็นโซนด้านล่างนะคะ โซนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนโรงซ่อมนะคะ ลูกค้า แล้วในศูนย์ใหม่คลองสิบของเรานะคะอ่ะลืมแจ้งตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับ ส่งมอบรถลูกค้า แล้วก็มีด้านหน้าโชว์รูมด้วยนะคะ เราจะมีโซนส่งมอบรถลูกค้าเนี่ยสองโซนเลย เป็นไงคะ กว้างขวางไหมเอ่ย แล้วก็โชว์รูมใหม่ของเรานะคะคลองสิบเนี่ยเขาก็จะมี สิ่งที่นอกเหนือจากคลองเจ็ดโชว์รูมเดิมก็คือเราจะมี body paint ด้วยนะคะซ่อมสีตัวถังนะคะก็จะอยู่โซนด้านหลังนะคะกำลังสร้างอยู่นะคะก็เดี๋ยวจะไล่เปิดแบบเต็มรูปแบบไปเรื่อยๆนะคะลูกค้า แต่ว่าคร่าวๆนี้เดือนพฤษภาคมทั้งทีมขายและทีมศูนย์บริการก็จะมา ทำงานกันที่นี่แล้วนะคะครบทุกคนเลยตรงศูนย์คลองเจ็ดนะคะก็จะ ย้ายมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจเข้าศูนย์บริการนะคะก็สามารถนัดหมายมาได้เลย ก็จะเข้าถ้าเป็นเดือนเมษายนเนี้ยก็ยังเข้าอยู่ที่ศูนย์คลองเจ็ดนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเดือนพฤษภาคมไปแล้วเนี่ยก็จะมาใช้บริการที่ศูนย์นี้กันแล้วคลองสิบนะคะลูกค้า ในส่วนของลูกค้าฝ่ายขายนะคะเราก็มี โชว์รูมออนไลน์ของเราอยู่แล้วนะคะที่เพจ Isuzu นครหลวง สาขาธัญบุรีปทุมธานีนะคะก็ทักเข้าไปได้มีเจ้าหน้าที่แอดมินรอตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะหรือว่าจะแวะเข้ามาชมโชว์รูมใหม่ของเราก็ได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยก็ยังเข้ามาได้นะเพราะว่าเรามีแอดมินมาประจำการอยู่ที่นี่แล้วนะคะก็คือเผื่อมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามา แต่ว่ายังไม่มีรถให้ดูนะคะเดี๋ยว นัทจะอินเสิร์ตรูปให้ดู อีกนะคะว่าเรามีในส่วนของโซนไหนกันบ้างนะคะอ่าตรงนี้จะเป็นจุดส่งมอบรถอีกจุดหนึ่งด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวขอแจ้ง เส้นทางการเดินทางมานิดนึงเนาะถ้ามาจากทางฟิวเจอร์นะคะก็คือมาเส้นนี้ปึ๊บ มาจากทางรังสิตนะคะก็คือขี่มาเลยตั้งแต่คลองหนึ่งมาจนถึงคลองสิบนะคะจะอยู่ติดกับศูนย์มิตซูด้านข้างนะคะด้านข้างจะเป็นศูนย์มิตซูบิชินะคะลูกค้า มองไม่เห็นป้ายเขาเลย อ่ะด้านข้างจะเป็นศูนย์มิตซูแล้วก็เป็นศูนย์อีซูซูนะคะแต่ถ้ามาจากทางนครนายกนะคะก็ขี่เลยมาเลยนะคะก็จะอยู่ตรงตรงข้ามกับ บ้านเคียงคลองสองนะคะลูกค้า จะอยู่ติดถนนใหญ่เลยเด่นชัดมองเห็นง่ายค่ะไม่ต้องกลัวหลงนะคะหรือถ้า ไม่ มั่นใจก็โทรเข้ามาก่อนนะคะเดี๋ยวนะจะทิ้งคอนแทคติดต่อไว้ให้ทุกช่องทางเลยนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะคะลองแวะเข้ามาชมโชว์รูมของเราก่อนนะคะพบกันแบบเต็มรูปแบบเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย